สวัสดีครับผิดนะครับสนั้นครับ
อ๋อผิดผิดผิด
เอาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดคิดคิดทำค่ะสวัสสวัสดีค่ะ
Kids คิด Kids ทำครั บ
พี่ชื่อพี่นัทนะคะ
พี่ชีวิตครับ
ค่ะก็
รายการของเราเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรครับพี่นัท
รายการของเราเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยนำความรู้ในบทเรียนเนี่ยมาคิดต่อเพื่อที่เราจะไปหาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วมาสรุปให้น้องๆฟังเพื่อเป็นความรู้ค่ะ
ครับแล้วรายการของเราครับก็ตามชื่อนะครับ Kids คิดนะครับ เด็กคิดเราคิดในห้องเรียนและ
ใช่
Kids คิดก็คือเด็กทำอย่างพวกเราก็จะมาปฏิบัติกันในวิดีโอนี้นะครับ
ต้อง ใช่ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันดีกว่า วันนี้หัวข้ออะไรครับพี่นัท
วันนี้หัวข้อของเรานะคะ คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทางบ้าน
นี่คือผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านของเรานะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อดรปอนะคะ
ดรพร้อมครับผม
ดร Dear ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราอ่ะไปหาที่บรรยากาศเงียบสงบคุยกันดีกว่านะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันนะคะ
ป่าป่า
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเราอีกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถหาบรรยากาศดีๆได้แล้ว นั่นก็คือที่ไหนคะพี่วิทย์
ห้องเรียนนั่นเองครับห้องเรียนคือห้องที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้มากที่สุด
ถูกต้องค่ะ
เราจึงเลือกห้องเรียนเป็นที่สัมภาษณ์ของดรทั้งสองคนในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนว่า เนื่องจากดรพร้อมเนี่ยไม่สบายกระทันหันจึงได้ส่งดรบีมาพูดแทนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ดรบีให้ความรู้เท่าๆกับดรพร้อมเลยครับ
ใช่ค่ะงั้น
ซึ่งแล้วก็อีกรอบหนึ่งคือดร Dear เนี่ยได้ผันตัวเป็นตากล้องแล้วนะครับขอเสียงหน่อยครับ
เออถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็
อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบดรทั้งสองคนเลยครับ
เราไปพบ ค่ะ ก็คนแรกนะคะ ขอเชิญดรปอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดรปอนค่ะ
คนที่สองครับดรบีครับ อ่าก็แนะนำตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ
เรามา
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็นี่ค่ะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขค่ะ
คือพูดถึงระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของไทยนะคะ ประมุขค่ะของไทยนะคะ
อืม
ค่ะ ของ
คือของไทยเนี่ยเปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะ แต่ก็ยังคงความขลังความศรัทธาในสถาบันกษัตริย์อยู่ค่ะ แต่ก็ก็ก็ซึ่งได้เปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองซึ่งระบอบนี้นะคะสามารถเป็นแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ
อืม
คือระบอบที่
ที่เป็น
อืม
พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะเป็นที่ให้คำปรึกษาเป็นกำลังใจให้แก่รัฐบาลค่ะ
อ่า
ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะคือระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นผู้นำของประเทศด้วยนะครับ
มหากษัตริย์เป็นประมุขด้วย ค่ะ
อันนี้ก็
คือมี
คล้ายๆยัง
อำนาจสามอย่างเลย คืออำนาจบริหาร
นิติ
ตุลาการ แล้วก็นิติบัญญัติค่ะ
ใช่ก็คือยังคงคล้ายๆสสมบูรณาสิทธิราชย์อยู่แต่ว่าเพียงแต่ประชาชนมีเสียงออกความคิดเห็น
มากขึ้น
สามารถเลือกตั้งอะไรได้มากขึ้นแต่ว่าอำนาจทั้งหมดอยู่ในพระมหากษัตริย์เพียงผู้เดียวครับ
ครับ คือจะเห็นได้ว่าพิธีกรสองคนจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเพิ่มมากขึ้น สามารถออกความเห็นได้ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร สามารถเรียกร้องความเป็นธรรมได้ค่ะ
อืมก็เหมือนกับปัจจุบันเนี่ย
ซึ่ง ใช่
ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสากลแล้วนะครับทุกประเทศพยายามจะปรับตัวให้เป็นระบอบประชาธิปไตย
ใช่ ค่ะ
ดูได้จากตัวอย่างพม่าเงี้ยตอนแรกเป็นเผด็จการใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ตอนนี้เขาปรับเป็นประชาธิปไตยแล้วนะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างจีนก็ตอนแรกเป็นเผด็จการร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ตอนนี้ก็พยายามปรับเปลี่ยนกันอยู่
จีนด้วยไหม อืมใช่ไหม ยังเป็นตอนนี้ก็ยังคงเป็นเผด็จการอยู่ใช่
ผสมผสมกัน
แต่ประชาชนก็มีส่วนร่วมหรือเปล่าคะ
ผสมแล้ว
ก็มีมากขึ้นค่ะ
ประชาชนในประเทศจีนใช่จากที่ไม่มีเลย
ใช่ แต่ก็ยังอยู่ในระบอบประเภทเผด็จการนะคะ
อืม
ส่วนเราจะกลับมาพูดกันในเรื่องของประประเภทที่
แบ่งตามรัฐนะครับอืมก็คือมีเอกรัฐกับ
พระ สหพันธรัฐค่ะเอกรัฐภาษาอังกฤษว่า
อ่า Unitary State
อ่า
และ
หรือว่า Single State นั่นเองนะคะ หรือว่าสหพันธรัฐเรียกว่า
อืม Federal State
ค่ะ
โอเคค่ะ
พูดถึงเอกรัฐกันก่อนค่ะ
เอกรัฐเนี่ยมันก็อืมเป็นรัฐที่มีรัฐบาลกลางเพียงรัฐเดียวปกครองประเทศ
อืม มีอำนาจ
สูง
ประชาธิปไตยในการปกครองประเทศ
อืม
แต่ว่าก็ยังมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็
ส่วน
สำหรับรัฐบาลกลางเนี่ยจะควบคุมเรื่องผลประโยชน์ของประเทศ เรื่องความมั่นคงของประเทศค่ะ
อืม
หรือเรียกว่าในการบริหารประเทศนั่นเอง ส่วนอีกแบบหนึ่งสหพันธรัฐแบ่งเป็นอะไรบ้างคะ
อือฮึ มีอยู่สองรัฐด้วยกันหนึ่งก็คือรัฐบาลกลางซึ่งมีหน้าที่ดูแลทั่วไปอะครับก็คือ
คือโดยครอบคลุมประเทศอะค่ะ
โดยรวม ของประเทศดูแลพวกผลประโยชน์ของประเทศความมั่นคงของประเทศนั่นเองส่วน
ส่วนอีกอันหนึ่งคือ
ก็คือรัฐบาลของรัฐนั่นเอง
อ๋อ
รัฐบาลของรัฐหรือรัฐบาลแห่งรัฐเนี่ยก็จะดูแลส่วนของท้องถิ่น
ใช่ ใช่
เฉพาะนั้นๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ประเทศไทยนี่ก็ปกครองแบบรัฐเดี่ยวใช่ไหมครับ
รัฐเดี่ยวค่ะคือตอนนี้
ใช่ครับรัฐเดี่ยว
เอ่อ เรียกว่าไง พรรคการเมืองที่เป็น cabinet อยู่ในปัจจุบันนี้ คือพรรคเพื่อไทย
อืม
เพื่อไทย
นั่นเองค่ะซึ่งผู้เป็นนายกเนี่ยคือนางสาว
อืม
ยิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเองค่ะ
อืม อืม
นายกของเรา
ก็คือถึงจะเป็นเอกรัฐเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังมีการกระจายอำนาจเหมือนกัน
ใช่ไปส่วนท้องถิ่นต่าง
อืม ใช่อ่า
แล้วอย่างสหพันธรัฐ มีประเทศอะไรบ้างคะ
ก็
เข้าใจว่า
จะเห็นได้ว่ามีพวกมาเลเซียนะที่จำได้อืม
อืม
เพราะเขาจะแยกเป็นรัฐๆเลยแล้วเขารัฐของเขาปกครองกันเอง
ใช่ อังกฤษเป็นไหมคะ
อังกฤษ
อังกฤษน่าจะเป็นรัฐเดียว
รัฐเดียว
ใช่ครับอังกฤษเป็นรัฐเดี่ยวครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
และพวกรัฐแคลิฟอร์เนียนี้
อ๋ออันนั้น
อันนั้นเป็น
อเมริกาครับ
อ๋
ผิดผิด
อืม
อ <laughs> โอเค
ประเทศ
อันนั้นไม่มีพระมหากษัตริย์นะครับ
สรุปคืออเมริกานะคะ
อันนั้นเขามีประธานาธิบดี
เป็น
มีแต่
ใช
อย่างเดียว
่ค่ะก็คือจะเป็นระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันนะคะแต่ปีประธานาธิบดีเป็นผู้นำของประเทศนั่นเองค่ะ
president อืมงั้นคราวนี้เรามาเข้าสู่
อำนาจของพระมหากษัตริย์กันค่ะโดยเราจะติดตามกันในช่วงหน้านะคะ
ของพระมหากษัตริย์กันเลยนะ มา
แล้วพบกันใหม่ในช่วงถัดไปนะครับ
ค่ะ
รอดูนะครับรอดู
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ
เย่ก็
อี
ในช่วงนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรกันคะ
คืออำนาจของพระมหากษัตริย์อันทรงเป็นประมุขนั่นเองค่ะคือพูดถึงเรื่องว่าพระมหากษัตริย์มีอำนาจในด้านใดบ้างค่ะ
อืม อ่า
อ๋อค่ะแล้วมีอำนาจด้านไหนบ้างคะอธิบายเลยค่ะ
เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยแล้วกันว่า
อืม
พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นเหมือนบุคคลที่เหนือกว่าคนอื่นเขา
ใช่คือเป็นที่สักการะของปวงชนชาว่ไทยนั่นเอง
ใช ผู้อื่นจะไม่สามารถละเมิดได้เลย
อืม
เขาถือมาก
ข้อที่สอง
ข้อที่สองก็คือพระองค์ทรงดำรงตำแหน่ง
จอมทัพไทย
จอมทัพไทย
เป็นมิ่งขวัญ
ซึ่งเป็นมิ่งขวัญของชาติ
ใช่ข้อที่สาม
ที่สามก็คือทรงเป็นถึงพุทธมามกะผู้นำทางด้านศาสนาพุทธของชาติอีกด้วย
ค่ะ อืมข้อที่สี่
ทรงสามารถทำหนังสือสนธิสัญญาเกี่ยวกับสันติภาพร่วมกับประเทศอื่นได้
ใช่ ใช่เพื่อเป็นการสร้างสันติภาพความส่งบสุขให้แก่ประเทศไทยนั่นเอง
ใช ใช่ยุคสมัยนี้ก็ต้องทำแบบนั้นสันติภาพเขารักสันติภาพกันแล้ว
ใช่ จะเห็นว่าในสมัยเนี้ยก็จะไม่มีการรบราฆ่าฟันกันแล้วจะเป็นการคุยด้วยเหตุ
ใช่
เหตุผลอ๋อ
และผลมากกว่าใช่ไหมคะโอเคเข้าสู่ข้อที่ห้า
อื ม ข้อที่ห้าอ่า
ข้อที่ห้าคือเอ่อพระองค์ทรงมีอำนาจในการยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากความไม่โปร่งใสของการเมืองนั่นเองค่ะและข้อที่เจ็ด
อืม สงสัยของ อ่า
พระองค์นี่คือสามารถยุบได้เองเลยไม่ต้องสั่งการผ่าน
ฮะ ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องเลยครับพระองค์มีอำนาจนั้นเลย
ครับ
คือด้วยความเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะอยู่ๆจะลงไปสั่งหยุดไปเลือกตั้งใหม่ก็ไม่ใช่ก็ต้องมีผู้ช่วยดำเนินการด้วยค่ะ
อ๋อแต่ไม่ต้องผ่านใครพระองค์ทรงสั่งได้เลย
อ๋อ
ใช
แต่แค่มีผู้ดำเนินการเฉย
่คือ ด้วยความประสงค์ของท่านเลย
อ๋อ
ๆครับ
อ๋อ
อืม เข้าสู่
มาต่อที่ข้อที่
ข้อที่เจ็ด
ค่ะ
ข้อที่เจ็ดคือ ท่านเป็นผู้แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและให้รัฐมนตรีพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วข้อที่แปดคือเป็นผู้แต่งตั้งประธานองคมนตรีและองคมนตรีข้อที่เก้าคือเป็นผู้แต่งตั้งประธานรัฐไอยประธานสภาผู้แทนราษฎรรอง
วุฒิสภาประธานผู้แทนราษฎร
รองประธานผู้แทนราษฎรแล้วก็ประธานวุฒิสภา
อ่า
รวมถึงรองประธานวุฒิสภาและผู้นำทางฝ่ายค้านของสภาผู้แทนราษฎรด้วยค่ะ
โห เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่เยอะ
อ๋อนี่
พระองค์ทรง
เออใช่
มีอำนาจหลายด้านมากจริง
รวมถึงข้อสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะคือยังมีนอกจากนี้อีกคือพระองค์ทรงมีอำนาจในการให้อภัยโทษแก่
ๆอืม
อืม
ผู้ที่กระทำผิดค่ะเช่นผู้ที่สั่งประหารชีวิตก็อาจจะบั่นทอนลงมาเป็นจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตก็มาเป็นห้าสิบปีสี่สิบปีลดหลั่นลงมาเรื่อยๆใช่
อืม อ๋อลดหลั่นกันลงมาได้ ครับตามความเหมาะสม
เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ใช่ แสดงถึงความเมตตากรุณาของท่าน
เออ แล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะที่ฉบับที่หนึ่ง
อืม ใช่
รัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งเนี่ย
อืม
เขา ไม่ได้ให้อำนาจกษัตริย์มากขนาดนี้นะ
ใช่
ก็คือเขาตราเอาไว้ว่ากษัตริย์เนี่ยเขาตราใช้คำพูดแค่คำว่ากษัตริย์นะแต่ปัจจุบันเขาใช้คำว่าพระมหากษัตริย์ตราลงในตัวหนังสือในมาตราต่างๆอ่าก็
อืม ใช่ ขอจบเรื่องการพูดถึงอำนาจของพระมหากษัตริย์เพียงเท่านี้ค่ะ
อ่า
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ใช่ค่ะ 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 ก็หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยคงจะได้ความรู้กันไปพอสมควรเลยนะคะ
ครับ แล้วก็
ก็ถ้าเราเนี่ย
ข้างหน้าเรามีโอกาสอีกเนี่ยเราก็จะมาอัดคลิปดีๆอย่างนี้เพื่อให้ดูอีกนะครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องนะคะเราก็ขอฝากรายการของเราไว้ด้วยนะคะกับรายการคิดคิด
Kids คิด Kids ทำครับ
คิดทำค่ะวันนี้ขอลาไป้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เย สวัสดีครับ